เช็คข่าวชัวร์การนั่งพับเพียบหรือนั่งไขว่ห้างนานๆทำให้เส้นเลือดอุดตัน ตอบคำถามและเผยความจริง คำตอบ การนั่งนิ่งเป็นเวลานานเป็นสาเหตุหลัก มีข้อมูลที่แพร่หลายว่าการนั่งพับเพียบหรือนั่งไขว่ห้างนานๆจะทำให้เส้นเลือดอุดตัน แต่เป็นคำเตือนที่ไม่ถูกต้อง ทางโรงพยาบาลราชวิถีได้ออกมาชี้แจงว่าการนั่งนิ่งเป็นเวลานาน หรือพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งถึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดสภาวะเส้นเลือดอุดตัน และเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญต่อสุขภาพของเรา การตรวจสอบและคำชี้แจงจากผู้เชี่ยวชาญ โรงพยาบาลราชวิถีได้ชี้แจงว่าการนั่งพับหรือนั่งไขว่ห้างไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เส้นเลือดอุดตัน แต่เป็นการนั่งนิ่งเป็นเวลานานทำให้เกิดสภาวะ low stress ซึ่งส่งผลต่อหลอดเลือดที่ขาและทำให้ผนังหลอดเลือดชั้นในทำงานผิดปกติ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการอักเสบและการสะสมของอนุมูลอิสระ การนั่งนิ่งนานๆกว่า สี่ร้อยแปดสิบ นาทีต่อวัน จึงเป็นปัจจัยที่ทำให้เส้นเลือดอุดตันได้ ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพของเรา แต่อาการชาเหน็บที่เกิดจากการนั่งผิดท่าเช่นการนั่งไขว่ห้างนั้น เกิดจากการกดทับเส้นประสาท ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการอุดตันเส้นเลือด วิธีการลดความเสี่ยงและดูแลสุขภาพ เพื่อลดความเสี่ยงและดูแลสุขภาพของหลอดเลือด ทางโรงพยาบาลราชวิถีแนะนำให้ลุกขึ้นยืน หรือเดินทุก สามสิบถึงหกสิบ นาที เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและช่วยลดความเสี่ยงต่อสุขภาพของเรา แหล่งอ้างอิง โรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แชร์ สแลช พี สแลช หนึ่ง หก บี แปด เอ็กซ์ สแลช เมื่อได้รับข้อมูลที่ไม่แน่นอนต้องเช็คข่าวชัวร์ก่อน การเข้าใจข้อเท็จจริงจะช่วยให้เราได้รับความรู้ที่ถูกต้องและป้องกันการเผชิญกับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำในยุคข้อมูลที่แพร่หลายเช่นนี้